หลังจากที่ลิเวอร์พูลครับเหมือนจะกลับมามีโมเมนตัมอีกครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ทุกอย่างกลับสะดุดลงอย่างพังพินาศจากความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหมดรูปไป สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ความมั่นใจจากการที่ชนะเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแอสตันวิลล่าเนี่ยมันพังทลายลงทันทีครับลูกทีมของอาร์เนอร์ชล็อตครับตอนนี้มีเพียงแค่ สิบแปด แต้มจาก สิบเอ็ด นัด ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของทีมแชมป์เก่าตั้งแต่ยุคของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก เลยครับอีกทั้งนะครับยังตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลถึง แปด คะแนน เรียกได้ว่าโอกาสป้องกันแชมป์เนี่ยแทบจะริบหรี่ลงไปแล้ว ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายครับนี่คือ สิบเอ็ด ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลที่อาร์เนอร์ชล็อตต้องแก้โดยเร็ววัน ตามความคิดเห็นของผู้สื่อข่าวจากค่ายดิแอตเลติกฉะนั้นนะครับไปดูกันว่าหงแดงเนี่ยมีปัญหาอะไรต้องเคลียร์กันบ้าง ในช่วงข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนครับ
ใหม่เคลียร์เมนด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
ข้อแรกฟลอเรนเวียตยังปรับตัวไม่ได้การซื้อตัวฟลอเรนเวียตมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์เนี่ยถูกมองว่าเป็นดีลระดับ big deal ของซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาคือแข้งดาวรุ่งที่ดิทมาฮามันเนี่ยถึงกับบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลต้องหลงรักเขาแน่ๆ แต่จนถึงตอนนี้ครับฟลอเรนเวียตเนี่ยกลับยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นในพรีเมียร์ลีกได้เลย ยิงก็ไม่ได้แอสซิสต์ก็ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวในพรีเมียร์ลีกมันจะมีเกมนะครับที่เหมือนจะมีโมเมนตัมกลับมาแต่ก็หายไปอีกซะอย่างนั้นครับสำหรับฟลอเรนเวียตชล็อตนะครับตั้งใจให้เวียตเนี่ยเล่นเป็น playmaker แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแต่เมื่อใช้งานเขาเป็นเบอร์สิบครับกลับทำให้ทีมเนี่ยเปิดพื้นที่มากเกินไป มีช่องว่างในแผนกองกลาง จนต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปมาทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ซึ่งบางนัดนะครับเวียสก็ทำได้ดี เช่นเกมพบกับมาดริดแต่บางนัดก็หายไปจากเกมเลยครับเหมือนที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านมาชล็อตนะครับยอมรับว่าเวียสเนี่ยยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีม และเพื่อนก็ต้องเรียนรู้สไตล์ของเขาเช่นกัน แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับก็คือจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขายังไม่สามารถแจ้งเกิดในลีกได้เลยครับข้อ สอง ความสมดุลระหว่างความต่อเนื่องและการ rotation หลังจากที่ชนะแอสตันวิลล่ามานะครับชล็อตเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนทีมเลย จนถึงเกมชนะเรอัลมาดริดและแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาต่อมา เขาเลือกที่จะเน้นความคงที่ของทีมตัวจริง มากกว่าหมุนเวียนนักเตะเพื่อสร้างจังหวะต่อเนื่องเหมือนซีซั่นก่อน แต่ผลนะครับคือเรี่ยวแรงเนี่ยมันเริ่มหายไปในเกมใหญ่ๆฤดูกาลนี้ครับชล็อตเนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ สิบห้า ครั้ง ซึ่งน้อยเป็นอันดับที่ หก ของลีกใช้นักเตะรวมกันเพียงแค่ ยี่สิบสอง คน ขณะที่ทีมอื่นนะครับอย่างเชลซีหรือว่า Nottingham Forest เนี่ยใช้ไปถึง ยี่สิบห้า คนเลย การพยายามปรับทีมให้นิ่งนะครับนับว่าเป็นสิ่งที่ดีก็จริง แต่ในขณะเดียวกันครับการมีนักเตะใหม่ถึง เจ็ด คนที่ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ เพื่อให้ดูกลมกลืนกันก็เป็นความเสี่ยงครับดังนั้นครับเรื่องของความฟิตและการหาจุดสมดุลระหว่างความต่อเนื่องกับการหมุนเวียนเนี่ยคือสิ่งที่อาร์เนอร์ชล็อตต้องเร่งเคลียร์ให้ได้ครับข้อที่ สาม โกนาเต้หลุดฟอร์มและไม่มีตัว standby แทนซีซั่นที่แล้วนะครับคู่หูฟานไดโกนาเต้เนี่ยคือรากฐานของทีมแชมป์แต่ปีนี้ครับโกนาเต้กลับกลายเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งเนี่ยเล่นงานอยู่ซ้ำๆเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยหลุดออกทะเลไปไกลเลยครับเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเขาคือคนที่ทำเสียจุดโทษที่เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยยิงพลาดไปนะครับและปล่อยให้ฮาแลนด์เนี่ยโหม่งขึ้นทำประตูแบบง่ายๆด้วยครับและด้วยฟอร์มที่มันย่ำแย่ของโกนาเต้แบบนี้ครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยรู้จุดอ่อนและเล่นงานใส่เขาตลอดทั้งเกมโกนาเต้ครับเริ่มซีซั่นอย่างอืดอาดเชื่องช้าหลายแมตช์เนี่ยเล่นพลาดจนทีมพ่ายแพ้ ทั้งแมตช์กับพาเลซกาลาตาซารายและเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดส่งผลให้ตอนนี้ครับเขาดูขาดความมั่นใจหนักซะเหลือเกินขณะเดียวกันนะครับทีมเนี่ยก็ยังไม่มีตัวสำรองที่สามารถเข้ามาทดแทนได้เลยโดยโจโกเมสก็ยังไม่ดีพอครับส่วนโจวานี่เลโอนี่เนี่ยก็บาดเจ็บหนักพักยาวตลอดเกือบทั้งซีซั่นนี่คือเอฟเฟกต์จากการพลาดได้ตัวมาร์คเกอีเซนเตอร์แบ็กจากคริสตัลพาเลซเลยเลยครับที่น่าห่วงมากไปกว่านั้นนะครับคือสัญญาของโกนาเต้เนี่ยกำลังจะหมดลงและอีกไม่ถึงสองเดือนข้างหน้าเขาจะเริ่มคุยกับทีมไหนก็ได้แบบฟรีเอเย่นแต่แฟนๆครับกลับไม่รู้สึกเสียดายมากนักจากผลงานที่เกิดขึ้นมันบ่งบอกชัดเจนถึงฟอร์มการเล่นที่ตกลงอย่างน่าใจหายข้อที่สี่อเล็กซานเดอร์อิซักยังไม่เข้าที่อเล็กซานเดอร์อิซักครับถูกซื้อมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายด้วยค่าตัวสถิติอังกฤษ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่จากกรณีนี้เองครับที่เขางองแงใส่สาลิกาดงเนี่ยไม่มีเกมลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นทำให้เขามีความฟิตไม่พอที่จะลงสนามได้ทันทีต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนเลยครับถึงจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาลงเล่นรวมกันนะครับเพียงแค่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นาทีใน แปด เกมยิงได้แค่ลูกเดียวในเกมคาราบาวครับกับเซาท์แฮมป์ตันก่อนจะเจ็บกล้ามเนื้อขาหนีบในเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตและพลาดการลงเล่น ห้า นัดหลังสุดแม้เพิ่งจะกลับมาซ้อมกับทีมนะครับก่อนเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ชล็อตเลือกจะไม่เสี่ยงให้เขาเนี่ยนั่งสำรองข้างสนามไปก่อนตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคืนฟอร์มหลังพักเบรกทีมชาติเพราะว่าลิเวอร์พูลต้องการอิซักในเวอร์ชันที่ฟิตเกินร้อยมากกว่าที่เคยข้อที่ห้าครับปัญหาเรื่องของการเสียประตูแรกและไม่มีแรงฮึดเอากลับมาซีซั่นนี้ครับลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยถ้าหากโดนยิงนำไปก่อนเนี่ยต่างจากฤดูกาลก่อนที่พวกเขาคือทีมที่คัมแบ็กเก่งที่สุดเก็บได้ถึง ยี่สิบสาม แต้มจากการตกเป็นรองเกมที่แพ้ต่อคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดเชลซีแมนยูและล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ล้วนมีรูปเกมที่คล้ายกันนะครับก็คือโดนก่อนเท่ากับจบและหลายๆนัดที่โดนนะครับก็โดนยิงตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกพอโดนปุ๊บทีมก็ขาดความนิ่งไม่สามารถพลิกกลับมาได้เหมือนเดิมย้อนกลับไปสมัยเจอร์เก้นคล็อปครับก็เคยเจอปัญหาแบบนี้เช่นกันในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทีมเนี่ยมีพลังใจและแรงฮึดเหนือกว่าเพราะว่าตอนนี้ครับสิ่งนี้มันหายไปอย่างน่าใจหายข้อที่ หก ปัญหาความฟิตและอาการบาดเจ็บหนึ่งในเหตุผลที่บอร์ดเลือกอาร์เนอร์ชล็อตนะครับคือความสามารถในการบริหารความฟิตของนักเตะที่เฟเยนูร์ดแต่ปีนี้ครับกลับเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บถี่ๆมากกว่าเดิมอลิซอนเบเกอร์ครับเจ็บแฮมสตริงเป็นครั้งที่ ห้า ในรอบ สาม ปี และหายหน้าหายตาไปแล้ว แปด เกมด้วยกันขณะที่เลโอนี่ครับเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดตั้งแต่นัดเปิดตัวอเล็กซานเดอร์อิซักและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยต่างก็มีปัญหากล้ามเนื้อจากการที่ความฟิตเนี่ยไม่ถึงในช่วงปรีซีซั่นรวมไปถึงเคอร์ติสโจนที่ฟอร์มหลุดดอกไปหลายเกมแม้ว่าทีมงานฟิตเนสอย่างรูเบนพีเตอร์นะครับจะมีชื่อเสียงดีมากแต่สถานการณ์จริงตอนนี้กลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับดังนั้นหากลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของความฟิตมันก็ส่งผลกับความหิวกระหายการวิ่งบ้าตลอด เก้าสิบ นาทีส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนแต่พอมันเกิดขึ้นกับตัวสำคัญครับกลับไม่มีใครมาทดแทนได้เลยข้อที่ เจ็ด การเสียประตูจากลูกตั้งเตะมากเกินไป ลิเวอร์พูลนะครับเสียไปแล้ว หก ประตูจากลูกตั้งเตะในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เสียประตูจากลูกตั้งเตะมากที่สุดในลีกเลยนะครับจะลูกฟรีคิกยาวลูกโหม่งเคลียร์พลาดทุ่มไกลหรือว่าโดนยิงจังหวะสองลิเวอร์พูลโดนมาแทบทุกแบบแล้วครับทั้งจากเกมกับนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันพาเลสเบรนท์ฟอร์ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะมีการแต่งตั้งแอรอนบิกส์นะครับโค้ชลูกนิ่งและนักวิเคราะห์ลูกนิ่งคนใหม่ของทีมแต่ผลลัพธ์ในสนามครับยังไม่มีวี่แววจะดีขึ้นจุดสำคัญก็คือทีมนี้เนี่ยไม่ถนัดการป้องกันลูกกลางอากาศไม่ได้บูลลี่เรื่องความสูงนะครับแต่ในแผง back four ทั้งขวาและซ้ายเช่นเจเรมี่ฟิมปงและมีลอสเคอร์เคนเนี่ยตัวก็กระเปียกเดียวการเบรกกับกองหน้าหรือว่ากองหลังของคู่แข่งที่เติมขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนครับยิ่งฟานไดค์กับโกนาเต้หลุดฟอร์มไปอีกการรับมือกับลูกกลางอากาศเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ข้อที่ แปด ปัญหาเรื่องความลึกในตำแหน่งปีกการขายหลุยส์ดิอาซไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถแก้ไขได้เลยและในตอนที่ดิอาซนะครับอยู่นั้นเนี่ยเขาก็เป็นทุกอย่างของทีมทั้งกระชากลากเลื้อยหาพื้นที่จ่ายให้เพื่อนและยิงประตูด้วยตัวเองเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้กับหงแดงได้อยู่เสมอครับและในวันที่ดิอาซย้ายออกไปในจุดบอดทางฝั่งซ้ายไม่สามารถหาคนมาทดแทนได้เลยซึ่งชล็อตนะครับมองว่าโคดี้กักโปเนี่ยสามารถทดแทนตำแหน่งนี้ได้ถึงตอนนี้แฟนๆลงความเห็นตรงกันครับว่ากักโปไม่มีประโยชน์ใดๆเลยในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายเฟเดริโกเคียซ่าครับที่ผลงานสุดติ่งกระดิ่งแมวเวลาลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยและสามารถเล่นทางฝั่งซ้ายได้แน่ๆจากการโชว์ฟอร์มคุกคามใส่กองหลังแต่กระนั้นครับชล็อตกลับมองเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นส่วนดาวรุ่งอย่างลิโอเอ็นกูมาฮายังดาวรุ่งเกินไปครับอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเวทีใหญ่ๆส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักกับฟลอเรนเวียตเนี่ยก็เหมือนต้องถามมาเล่นแบบแก้ขัดก็เท่านั้นดิอาซนะครับคือคนที่สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเองได้ต่างจากตอนนี้ครับที่ทีมรอให้บอลถูกจ่ายถึงแนวรุกก่อนจะเริ่มจู่โจมซึ่งทำให้เกมบุกนะครับมันขาดจังหวะขึ้นอย่างชัดเจนข้อที่ เก้า ฟอร์มและแรงขับเคลื่อนของโมเมดซาร่าชล็อตนะครับให้ซาร่ายืนสูงไม่ต้องช่วยเกมรับมากเพื่อเก็บพลังไว้ในเกมรุกเต็มที่โอเคครับมันได้ผลในปีที่แล้วแต่ปีนี้มันกลายเป็นจุดอ่อนซะอย่างนั้นครับคู่แข่งอย่างเชลซีครับถึงกับพูดก่อนแข่งว่าจะเจาะฝั่งซาร่าให้ได้และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ใช้เจเรมี่โดกูเล่นงานฝั่งนั้นจนแบ็คขวาอย่างคอนเนอร์แบดลี่เจอความยากลำบากและเมื่อโมซาร่านะครับไม่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้มากเท่าเดิมไม่เช่นนั้นทีมจะเสียสมดุลทั้งสองด้านเลยข้อที่ สิบ ระบบ pressing ที่หลุดมาตรฐานลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ชล็อตนะครับเคยมีจุดเด่นในการ pressing แนวหน้าแต่ปีนี้การขายหลุยส์ดิอาซไปและการปรับตำแหน่งโซบอสไลน์เนี่ยให้ลงไปเล่นลึกมากกว่าเดิมทำให้จังหวะการ press ของทีมเนี่ยมันขาดหายไปถึงแม้ว่าอาร์เนอร์ชล็อตนะครับจะปรับกลับมาใช้โซบอสไลน์ยืนเป็นตำแหน่งเบอร์สิบเพื่อคุมการ pressing แต่ผลลัพธ์นะครับมันยังไม่ดีพอตัวเลขการแย่งบอลในแดนหน้าครับลดจากเฉลี่ย สี่จุดสี่ ครั้งต่อเกมเหลือเพียงแค่ สามจุดแปด ครั้งต่อเกมเท่านั้นคู่แข่งส่วนใหญ่นะครับยังรู้วิธีรับมือคือเล่นบอลยาวไม่ให้ลิเวอร์พูลมีจังหวะการ pressing เร็วทำให้จุดแข็งจุดนี้ครับกลายเป็นจุดอ่อนแทนและที่ขาดไปเลยนะครับก็คือพลังการไล่บอลของดิอาซที่ตอนนี้นะครับไปโชว์ให้เห็นแล้วว่าเขากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังคงเป็นคนที่ไล่บอลเพื่อแยกบอลกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมข้อที่ สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายแล้วนะครับผลกระทบจากการเสียชีวิตของเดียโก้โชตาสิ่งสุดท้ายนะครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องฟุตบอลโดยตรงแต่มันคือโศกนาฏกรรมของทีมเมื่อเดียโก้โชตาและน้องชายของเขาเสียชีวิตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่ามันจะไม่ยุติธรรมนะครับที่จะบอกว่าเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์ชล็อตต้องแก้ไข แต่ความสูญเสียครั้งนี้ครับส่งผลต่อบรรยากาศทั้งทีมและจิตใจของนักเตะหลายๆคนอย่างลึกซึ้ง หลายคนนะครับไม่กล้าพูดถึงมากนัก เพราะว่ากลัวจะดูเหมือนหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเวลาทีมแพ้ แต่ความจริงนะครับมันคืออารมณ์ความเศร้าและความว่างเปล่าที่ตามมา ซึ่งมันเป็นของจริงที่ยังคงอยู่ในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลจนถึงวันนี้ครับและนี่นะครับก็คือปัญหาทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อที่เป็นภาพสะท้อนว่าทำไมลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ ชล็อตถึงดูเหมือนทีมที่หมดพลังเร็วเกินกว่าที่คาดคิด ทั้งในแง่ของแท็กติกความฟิตและจิตใจ จากฟอร์มที่เคยมั่นใจกลายเป็นทีมที่ขาดตัวตนในสนาม แต่ยังไม่สายเกินไปครับหากว่าคุณหาจุดสมดุลใหม่ได้ การใช้เวียสและการคืนฟอร์มของซาร่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเคลียร์กันให้เร็วที่สุด เพื่อให้ลิเวอร์พูลทีมนี้กลับมาอยู่ในเป้าหมายอีกครั้งในช่วงหลังของซีซั่นนี้ แล้วเพื่อนๆเลยครับคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ หรือว่าติด top four ได้ไหมในซีซั่นนี้ส่วนข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมน week หน้าเราจะมาเคลียร์เรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยครับ
ใหม่เคลียร์เมนด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค